พรุ่งนี้อสมและอสส ทั่วประเทศไทยรับเงินพร้อมกันนะคะค่าเสี่ยงภัยโควิด500 บาทค่ะ สวัสดีค่ะพบกับป้าปออีกครั้งนะคะในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะวันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งข่าวนะคะเหมือนที่เคยแจ้งไปในคลิปก่อนนะคะว่าเงินค่าเสี่ยงภัยโควิดของเราจะออกในวันที่ 21 เมษายน 2564 แล้วมีหักค่าอะไรไหม ติดตามมาเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปให้เพื่อนได้ดูนะคะกดติดตามไว้ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะถ้ามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนกันค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งว่าค่าเสี่ยงภัยโควิดจะออกพรุ่งนี้นะคะ มีหักอะไรไหมค่ะป้าปอได้สอบถามมาแล้วนะคะปกติแล้วรายการหักของเราก็จะมาจากชกสอสมใช่ไหมคะ ปรากฏว่าไม่มีหักนะคะ รับไปเต็มๆเลยค่ะ500 บาทค่ะมีกี่คนที่ได้รับนะอสมบัญชีหนึ่งทุกคนเลยค่ะถ้าได้รับค่าป่วยการก็จะได้รับค่าเสี่ยงภัยโควิดด้วยนะคะถ้าคนที่ไม่ได้รับค่าป่วยการก็ไม่ได้รับค่าเสี่ยงภัยโควิดนะคะการที่คุณไม่ได้รับค่าป่วยการก็แสดงว่าคุณไม่มีผลงานคุณไม่ได้ทำงานคุณไม่ได้ส่งงานคุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่อะไรแบบนี้นะคะอสสก็เหมือนกันนะคะอสมก็คืออสมทั่วประเทศไทยเลยนะคะแต่อสสนี่อยู่ไหนอสสนี่ก็เป็นอสมของเขตกรุงเทพมหานครแต่เขาไม่เรียกว่าอสมค่ะเพราะว่าอสมย่อมาจากคำว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านค่ะแต่กรุงเทพมหานครเขาไม่เรียกว่าเป็นหมู่บ้านนะคะ เขาก็เรียกว่าเขตโน่นเขตนี่ค่ะแล้วก็ไม่ใช่ชุมชนด้วยนะคะ ทั้งไม่เรียกว่าหมู่บ้านทั้งไม่เรียกว่าชุมชนแต่ว่าเขาจะเป็นเขตบางกะปิเขตคลองจันทน์อะไรแบบนี้ค่ะอสมมีกี่คนอสมก็มีทั้งหมด 1,039,729 คนค่ะอสสก็คืออสมเขตกรุงเทพมหานครนะคะมีทั้งหมด 10,577 คนค่ะรวมทั้งอสสและอสมทั้งหมดก็จะมี 1,050,306 คนค่ะอันนี้คือผู้มีสิทธิ์รับค่าป่วยการและมีสิทธิ์รับค่าเสี่ยงภัยโควิดในพรุ่งนี้500 บาทค่ะเต็มๆเลยนะคะชกสอสมไม่มีรายการหักนะคะก็ยินดีด้วยกับอสมและอสสทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ